สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินเนื้อที่ หนึ่งไร่ 2งานกับอีก แปดสิบสาม ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สาธารณูปโภคพร้อมเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ หน้ากว้างติดทางสาธารณะอยู่ที่ แปดสิบสาม เมตรเลย ภายในที่ดินเรานะคะ ก็มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลา ทำสวน ทำการเกษตรด้วยกัน หนึ่ง บ่อค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดินเลยเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จะซื้อสดก็ได้หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ ราคานี้ต่อรองราคาได้อีก เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ล้อมรั้วคาวบอย สามชั้นไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้าน ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ด้านหลังปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรได้หมดเลย ส่วนภายใน บ่อน้ำนะคะ ก็เลี้ยงปลาไว้แล้วบางส่วน บ่อน้ำมีขนาดกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ สามารถทำศาลานะคะ ยื่นลงไปในบ่อน้ำก็ได้ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเราเลย แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานค่ะ เพื่อนบ้านเราส่วนมากก็เป็นบ้านสวน ปลูกต้นไม้เป็นสวนมะขาม ทำสวนทำการเกษตรกัน หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ แปดสิบสาม เมตร หันหน้าทางทิศใต้นะคะ ส่วนด้านหลังกว้าง แปดสิบสาม เมตร เช่นเดียวกันทางทิศเหนือค่ะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ สามสิบสอง เมตร ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย น้ำประปาไฟฟ้าบ้านเลขที่ทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะมาพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ จากกรุงเทพเริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่บ้านเพียง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ถึงบ้านเราแล้ว สามารถขับรถไปมาเสาร์อาทิตย์ได้สะดวกเลย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยนะคะ ส่วนด้านหลังของบ้าน ตรงนี้ที่ดิมเข้ามาก็จะเจอกับห้องครัวก่อนเลยค่ะ แล้วก็เจอห้องน้ำนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย ตีฝ้าปูกระเบื้องสาธารณูปโภคทั้งหมดเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ น้ำประปาเป็นประปาหมู่บ้านไหลแรงเลยนะคะ ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างพร้อมเลย จากอบต.เขาขลุง วัดไผ่สำเกาะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านค้า ซี เจ ห่างจากบ้านเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ภายในบ้านเรา บ้านไม่ต้องติดแอร์เลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลย เรามีช่องระบายอากาศไว้ให้แล้ว ติดมุ้งลวดไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบาย ช่วงนี้นะคะ ราชบุรีเป็นช่วงหน้าหนาว อากาศประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ การเดินทางก็สะดวกสบาย อยู่ในแหล่งชุมชนเลย ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ สามารถมองเห็นวิวด้านนอกของบ้านได้ด้วยนะคะ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งสามารถอยู่ได้เลย ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรเลยค่ะ แถวนี้เป็นที่เนินนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ดินภายในที่ดินเป็นดินดำเลยค่ะ จะปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรอะไรได้ทั้งหมดเลย ด้านข้างก็เป็นบ้านสวน ทำสวนมะขามกันนะคะ นี่ บรรยากาศภายในบ้าน ปูกระเบื้อง ตีฝ้า ทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ 2งาน แปดสิบสาม ตารางวา พร้อมบ้าน หนึ่งหลังค่ะ อยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลย จะยื่นกู้ธนาคารก็ได้ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้ค่ะ ด้านหน้าก็จะมองเห็นวิวภูเขาเลย ห่างจากถนนคอนกรีต สอง เลนนะคะ เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ด้านข้างของที่ดินเรานะคะ ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย โฉนดนสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ภายในที่ดินเรานะคะ สามารถขับรถเข้าออกได้ สอง เส้นทางด้วยกัน เพื่อนบ้านก็ดีนะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบ เหมาะมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่ นัดชมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันเลย ด้านหน้าติดทางสาธารณะหินคลุกนะคะ หินเกล็ด ถนนหน้าที่ดินเรากว้างอยู่ที่ประมาณ หก เมตรค่ะ ส่วนด้านข้างล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว ที่ดินเป็นที่เนินทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าก็ล้อมรั้วคาวบอย สาม ชั้นไว้แล้วค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมบ้านหรือว่าที่ดินเปล่าๆ ตามจากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปอื่นๆ ดิมก็จะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินหรือว่าที่ดินเปล่าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิมพาเที่ยวชมเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ